สวยงามกลับบ้านไปเลี้ยงก็ได้นะครับ ไม่มีไข่เปล่า ไม่มีไข่ฟรีแน่นอนครับ ห้าสิบกันไปเลยครับ หนึ่งร้อยบาทกันไปเลยครับ ลุ้นของรางวัลมากมาย นก ไก่ เต่าสวยงาม และของรางวัลอื่นๆอีกมากมาย สี่สิบบาทของท่านอาจจะได้นก ไก่